เมื่อกี้คันนี้ที่เขาไม่กล้าแซงขึ้นมาเขาคิดว่าเราจะจะออกขวานะครับเขาก็ชะลอนะครับ ก็ก็เขาก็ทำถูกแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็ชะลอครับ พอเราวิ่งตรงเลนจนเขามั่นใจแล้วว่าเออเราไม่ออกมานะครับเขาก็แซงขึ้นมาเขาก็ทำถูกแล้วนะครับ ครับผมสวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมานะครับพาเพื่อนๆนะครับ ลองออกไปดูนะครับประสบการณ์นะครับในการขับรถตอนกลางคืนนะครับในเขตชุมชนนะครับ ว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเราต้องมองตรงไหนต้องดูยังไงนะครับก็คลิปนี้ก็ไว้เป็นประสบการณ์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการขับรถนะครับ ในเขตชุมชนในเขตเมืองนะครับว่าเราต้องดูต้องสังเกตอะไรยังไงบ้างนะครับก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับพอสมควรเลยนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับผมไปดูกันเลยครับ การขับรถนะครับใน เขตชุมชนช่วงกลางคืนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับฝากแนะนำ <coughs> แนะนำนิดนึงนะครับว่าการขับรถในเขตชุมชนเนี่ย ยิ่งช่วงตอนกลางคืนนะครับหูตาต้องไวนะครับ เริ่มเลยนะครับจาก เราจอดอยู่ข้างถนนนะครับ หลังจากเราทำภารกิจส่วนตัวนะครับทำธุระเสร็จแล้วนะครับ เราจะออกจากตรงที่เราจอดรถนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องมองซ้ายครับเอ้ยมองขวานะครับ นะครับมีรถมาไหมนะครับเราเปิดไฟเลี้ยวรอเลยครับ มีรถมานะครับเราก็อย่าเพิ่งออกไปนะครับ ดูแสงไฟให้ดีครับ ค่อยๆจอออกไปครับ ค่อยๆจอออกไปนะครับ แต่อย่าเพิ่งออกไปนะครับค่อยๆจอนะครับมองกระจกข้างให้ดีครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเราก็ไม่ต้องออกครับ แต่เราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับให้เขารู้ว่าอ่าเราต้องการจะออกไปนะนะครับเราก็มองกระจกข้างให้ดีครับ มองดูให้ดีครับ มีรถมา มีรถมาเป็นสายเลยนะครับมาเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็อย่าเพิ่งออกครับ จนกว่าจะมั่นใจครับเพราะตอนกลางคืนเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอ่าจากจังหวะนี้นะครับ รถไม่มีแล้วอ่ะเราก็ไปเลยครับ เติมคันเร่งครับ หันมามองข้างหน้าครับ เอาละครับไปได้แล้วครับ ก็เติมคันเร่งนิดนึงครับเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับ อ่าเราก็ขับไปได้เลยครับ นะครับในการขับนะครับในเขตชุมชนในเมืองนะครับ หูตาต้องไวนะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเท้ามารอที่เบรกนะครับข้างหน้ามีคนข้ามถนนนะครับ อ่า แล้วก็เท้าเรามารอที่เบรกเราเบรกเราเบรกได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าเรา เหม่อลอยนะครับไม่มองถนนไม่อะไรนะครับ พอกระชั้นชิดแล้วเรามาเบรกนี่ไม่น่าทันนะครับถึงเราเบรกทันนะครับรถที่ตามหลังมาเขาก็อาจจะ ชนตูดเราได้นะครับแต่ถ้าเราไม่แน่ใจเราคลุมเครือนะครับแล้วเท้าเรามารอที่เบรกนะครับแต่เบรกนิดหน่อยนะครับเพื่อให้ไฟเบรกขึ้นนะครับข้างหลังเขาก็จะเห็นแล้วครับว่าเฮ้ยเรากำลังเบรกนะนะครับเขาก็จะชะลอนะครับทีนี้นะครับมาเราจะเลี้ยวนะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับมองกระจกข้างครับอ่าไม่มีมอเตอร์ไซค์มานะครับ อ่าไม่มีมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ ไปเลยครับ เราก็ มองถนนนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ วิ่งตามคันข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มันเป็นโค้งขวานะครับ อ่าเราจะเลี้ยวโค้งขวานะครับก็เปิดไฟเลี้ยวนะครับ อ่าตีวงไปหน่อยนึงนะครับให้เลยไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เลี้ยวนะครับ พอรถตรงปุ๊บอ่าคืนพวงมาลัยนะครับ อ่ามองไปนะครับ มองดูซ้ายขวานะครับอ่าข้างหน้ามอเตอร์ไซค์เขาเปิดไฟกระพริบกู้คืนยังไงเขาจะตรงไปเหรอหรือยังไงน่าจะตรงไปครับอ่าโอเคแต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่า ปึ๊บมาแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อเราเลี้ยวมานะครับซอยมันแคบนะครับซอยมันเล็กเราก็ต้องระวังนะครับ มีคนข้ามถนนด้านหน้านะครับอ่าโอเคเท้ามาที่เบรกนะครับ มาเราก็มองดูนะครับเช็คอ่าโอเคไม่มีอะไรนะครับ เอามอเตอร์ไซค์โผล่มายังไงครับ อ่ะไม่เป็นไรครับเราก็ รถเรายังช้าอยู่นะครับเรายังแตะเบรกได้อยู่นะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็ขับไปครับ มองซ้ายมองขวาด้วยนะครับว่าเอ๊ะมีรถมาไหมนะครับอย่างทางขวามีรถมานะครับ อ่าโอเคเขาเลี้ยวขวานะครับเฮ้ยเขาเลี้ยวซ้ายของเขานะครับ ก็ไม่เกี่ยวกับเรานะครับเราก็ตรงไปนะครับ ค่อยๆครับด้านหน้าทางมันแคบนะครับ เราก็ค่อยๆไปครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับงงเอ๊ะทางแคบเราขับยังไงดีนะครับ ผมมีวิธีนะครับ ผมสอนไว้แล้วนะครับในการจับพวงมาลัยนะครับทำยังไงให้รถตรงนะครับ เราก็เอาจุดนั้นนะครับมาดัดแปลงนะครับก็คือว่า เรา ดูขอบเส้นนะครับซ้ายขวานะครับ ให้ อยู่ในให้ ครอบพวงมาลัยเรานะครับ ถ้าพวงมาลัยเรา ยังอยู่ในขอบเขตนะครับ เราก็ตรงไปได้ครับ อ่าคันนี้ รถติดหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นน่าจะน่าจะเป็นแยกนะครับอ่าข้างหน้ามีคนข้ามถนนอ่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับเราเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยนะครับ อ่ามีมอเตอร์ไซค์มานะครับ อ่าเขาจะเลี้ยวขวาให้เขาไปก่อนนะครับคันข้างหน้านะครับเขามีรถเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์มีเลี้ยว ขวาด้วยนะครับแล้วก็ค่อยจอจอไปครับมองซ้ายนะครับอ่าไม่มีรถนะครับ มองขวานะครับมีมอเตอร์ไซค์มาไหมนะครับอ่าไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงไปนะครับคืนพวงมาลัยนะครับ อ่าขับตรงไปเรื่อยๆครับ โอเคดูถนนดีๆนะครับ รถจอดเยอะแยะนะครับ ดูให้หมดเลยนะครับเราขับรถตอนกลางคืนหูตาต้องไวครับ อันนี้ก็ เป็น guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่แบบต้องขับรถออกมาตอนกลางคืนนะครับเป็นมือใหม่ด้วย รถก็เพิ่งออกมาป้ายแดงสดๆร้อนๆนะครับ ยังไม่คุ้นชินเลยนะครับบางทีต้องไปหาเพื่อนไปรับญาตินะครับหรือว่าบางทีไปส่งญาติที่โรงพยาบาลนะครับ เราก็ไม่รู้ได้นะครับบางทีเราต้องเข้ามาในซอยนะครับ บางทีเราขับรถนะครับเพื่อนติดรถมาจากที่ทำงานให้มาส่งที่ คอนโดที่อพาร์ตเมนต์เราก็มาส่งนะครับ พอเราขากลับเนี่ยเราก็ไม่คุ้นชินทางนะครับเราก็ต้องระวังนะครับอันไหนคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ เราก็เท้ามารอที่เบรกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ารถมันยังไหลอยู่นะครับ อ่า เราก็ขับไปนะครับดูซ้ายดูขวานะครับอ่ะด้านหน้านะครับผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ดูกระจกมองข้างครับมีมอเตอร์ไซค์ตามมาทางด้านซ้ายไหมอ่าไม่มีนะครับอ่าไม่มีเราก็ดูถนนครับ อ่า ปึ๊บเลี้ยวเรียบร้อยครับผมอ่าโอเคนะครับ แล้วก็ตรงไปครับขับตรงไปเลยนะครับ ด้วยความเร็วนะครับเดี๋ยวนะครับด้วยความเร็ว ด้วยความเร็วขนาดนี้นะครับประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับขับในซอยนะครับ เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆครับไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ ในเขตชุมชนเราไม่ต้องทำความเร็วให้มากครับ เราขับตามที่เราคิดว่าเรา คุมรถอยู่นะครับด้านหน้ารถเขาจอดอยู่นะครับ น่าจะเป็นสี่แยกนะครับโอเคเป็นสี่แยกนะครับ ดูเหมือนว่าไม่มีไฟแดงไม่มีไฟอะไรเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสี่แยกวัดใจแล้วนะครับทีนี้เราก็ค่อยๆแย่ครับ ค่อยๆแย่นะครับค่อยๆแย่ไปนะครับมองขวานะครับ มองขวาเขามีรถอยู่นะครับมองซ้ายนะครับมอเตอร์ไซค์จอดให้เรานะครับ โอเค เราเลยมาแล้วนะครับเลยมาครึ่งสี่แยกแล้วนะครับก็เราก็ตรงไปเลยครับ อ่าโอเคครับผม ทีนี้เราขับนะครับ เราขับมาในซอยเนี่ยอันตรายที่สุดคือมอเตอร์ไซค์ครับ เขาชอบออกมาจากซอยนะครับ เยอะแยะนะครับ ซอยเล็กซอยน้อยบางทีเขาออกมาบางทีเราไม่รู้ตัวนะครับเราต้องระวังนะครับ อ่าข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ โอเค นะครับ เราก็ขับไปครับ ขับค่อยๆขับไปครับไม่ต้องรีบครับ ยังไม่ขึ้น เรายังไม่ได้เข้าถนนใหญ่นะครับเราวิ่งในซอยแคบๆนะครับ ในตอนในช่วงตอนกลางคืนนี้อันนี้ต้องระวังครับ มอเตอร์ไซค์เขาจะวิ่งทับเลนมาสวนเลนมาเราก็ต้องระวังครับ นะครับ ซอยแคบๆนะครับเปลี่ยวๆนะครับ เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ ด้านหน้ามีรถออกมาจากซอยนะครับ ทางขวามีมอเตอร์ไซค์จอดที่จะออกมานะครับ เขายังไม่ออกนะครับอ่าโอเค แล้วก็ไปครับผม ขับตามไปเลยนะครับ ขับ ดูทางให้ดีครับ ค่อยๆไปครับถ้าถ้าอันไหนไม่มั่นใจนะครับยกเท้ามารอที่เบรกครับ ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมาปุ๊บเราเบรกได้เลยครับ นะครับ แต่ถ้าไม่มีเบรกก็ไม่เป็นไรครับมันก็ไม่มันไม่เกิดอะไรขึ้น มันก็ดีแล้วครับ อ่าถึงทางโค้งเลี้ยวนะครับ เลี้ยวคืนพวงมาลัยรถตรงคืนพวงมาลัยนะครับปล่อยพวงมาลัยนะครับเอามือลูบนะครับเอามือสัมผัสพวงมาลัยเบาๆให้พวงมาลัยมันไหลกลับนะครับ นะครับทีนี้เราเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายมองกระจกข้างครับมีมอเตอร์ไซค์มาไหมนะครับอ่าไม่มีนะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบครับ ทางมันแคบนะครับ แล้วก็มืดด้วยนะครับเราไม่ต้องรีบครับ เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเผื่อมีมอเตอร์ไซค์เขาแซงขึ้นมา อะไรขึ้นมาเราก็ยังไม่รู้นะครับเราค่อยๆไปนะครับ โอเค ขับตรงไปครับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นออกถนนใหญ่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็ ค่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับ เรามือใหม่ เราไม่ต้องทำ อะไรให้มันรวดเร็วนะครับเราค่อยๆช้านะช้าๆค่อยๆไปครับ อ่า ด้านหน้ามีรถเข้ามาในซอย แสดงว่ามันต้องมีรถเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะครับเราต้องเราเราก็ถ้าเราออกได้น่าจะออกได้ครับเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ อ่ามีรถมานะครับ เราก็ดูนะครับส่วนใหญ่เป็นรถเลี้ยวซ้ายเข้าซอยทั้งนั้นเลยนะครับ เอาละครับเราเราค่อยจอดนะครับอ่ารถส่วนใหญ่เป็นรถเลี้ยวซ้ายเข้าซอยนะครับเราก็มองมองกระจกข้างทางซ้ายนะครับมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมนะครับไม่มีอ่ะไม่มีแล้วก็เลี้ยวออกมาครับ ตรงไปนะครับ ด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นะครับ อ่าเราก็ค่อยเบี่ยงชิดขวานิดนึงนะครับอ่าโอเคทีนี้เราจะเข้าทางหลักครับ มองกระจกขวาเลยครับ มองกระจกขวาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเข้ามาปุ๊บนะครับเติมคันเร่งครับ เติมคันเร่งเลยนะครับมองข้างหน้าด้วยนะมีรถไหมนะครับอ่าเราจะเข้าขวานะครับ มีรถมานะครับอ่าโอเคไม่เป็นไรเรายกคันเร่งครับให้เขาเข้าไปก่อนนะครับ อ่าพอเขาเข้าไปปุ๊บอ่าเราก็ นะครับเลี้ยวขวานะครับเข้ามาในเลนแล้วครับ ปิดไฟเลี้ยวครับอ่าโอเคแล้วครับตรงไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาในเลนเรายังขับช้าอยู่ เรายังเข้าเลนขวาไม่ได้นะครับแล้วเลนขวาก็มีรถด้วยนะครับไม่เป็นไรครับเราก็วิ่งเลนซ้ายไปนี่แหละครับ เรามือใหม่นะครับเราขับซ้ายไปเรื่อยๆนี่แหละครับ อ่าขับตรงไปครับผม ตรงไปยาวๆเลยนะครับ เมื่อกี้คันนี้ที่เขาไม่กล้าแซงขึ้นมาเขาคิดว่าเราจะจะออกขวานะครับเขาก็ชะลอนะครับ เขาเขาเขาก็ทำถูกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็ชะลอครับ อพอเราวิ่งตรงเลนจนเขามั่นใจแล้วว่าเออเราไม่ออกมานะครับเขาก็แซงขึ้นมาเขาก็ทำถูกแล้วนะครับ นี่แหละครับขับรถอย่างปลอดภัยนะครับถ้าไม่มั่นใจเราก็ชะลอนะครับ ฝากมือใหม่ไว้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ เรา ก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับ เรายังไม่รีบนะครับด้วยความเร็วของเราประมาณนี้ตอนนี้ครับอยู่ที่ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดประมาณนี้ครับ อ่า ด้านหน้านะครับเขามีไฟเบรกนะครับเขาเบรกกันใหญ่เลยนะครับเราก็มองไกลๆไปอ๋อมันเป็นไฟแดง นะครับ ด้านหน้านู้นมีไฟแดงนะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจับได้ไหมนะครับเราก็ชะลอครับยกเท้ามารอที่เบรกครับเขาเบรกเราก็เบรกเลยครับเบรกเลยนะครับ นี่ นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับเรายกเท้ามารอที่เบรกเราเบรกได้เลยนะ นะครับ แค่ หนึ่งวิสองวินี้ก็มีความหมายนะครับ การยกเท้าจากคันเร่งมาที่เบรกนะครับ ใช้เวลาประมาณหนึ่งวิสองวิเนี่ย บางทีมันไม่พอนะครับแต่ถ้าเราเท้ามารอที่เบรกเนี่ย แค่ฉุกเฉินปุ๊บเรากดได้เลยนะครับ ไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำนะครับในการกดเบรกเราก็อยู่รถทันแล้วนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ซึ่งปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะ นะครับเป็นทริคที่ผมใช้ตลอดเลยนะครับ ไม่มั่นใจยกเท้ามารอที่เบรกครับ ถึงเวลาเบรกเราเบรกได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ บางทีบางทีเราใส่รองเท้าส้นสูงนะครับใส่รองเท้า แตะนะครับ การเบรกนะครับ บางทีเรายกจากคันเร่งมาเบรกเนี่ยมันช้านะครับบางทีเราติดรองเท้าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ รองเท้าไม่ถนัดเท้านะครับบางทีมันหลวมไปนะครับกว่าจะยกมาที่เบรกได้ก็อันตรายครับเสียเวลาไปแล้ววิสองวิ นะครับกว่าจะเบรกได้นะครับ การที่เรายกเท้ามารอที่เบรกเนี่ย มันก็เป็นการเช็คนะครับว่าบางทีรองเท้าเรา บางทีรองเท้าเราติดรองเท้าเชือกรองเท้าเชือกเชือกรัดรองเท้าเราติดที่คันเร่งมันหลุดออกมาเราไม่รู้นะครับ เราก็ จะได้เช็คไปในตัวนะครับว่าเออโอเคเรายกมาได้นะครับแต่ถ้าก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะเบรกนะครับยกมาแล้วเราเท้าติดนะครับเท้าติดที่คันเร่งนะครับแล้วยกเท้ามารอที่เบรกไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ ยังมีเวลานะครับพอที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับหักเปลี่ยนเลนออกไปนะครับ อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ อ่าโอเคกลับเขากลับเข้ามานะครับเราขับมาในเลนนี้นะครับ เราก็วิ่งของเราไปเรื่อยๆครับ ข้างหน้าเขามีไฟเบรกกันนะครับเขาเหยียบเบรกแล้วก็เบรกตามนะครับ ไต่เบรกเลยนะครับ อ่า ปึ๊บนะครับเขาเบรกเราก็เบรกตามนะครับ พอเขาไหลไปเราก็ตามครับเติมคันเร่งตามนะครับค่อยๆตามไปครับ ด้านหน้าเขาเลี้ยวเข้ามาเปลี่ยนเลนเข้ามานะครับ อ่าก็ปล่อยเข้าไปครับไม่เป็นไรเขาอยู่ด้านหน้าเรานะครับเขาเปลี่ยนเข้ามาเลนด้านหน้าเรานะครับเขาอยู่ด้านหน้านะครับทั้งคันเลยนะครับก็ปล่อยให้เขาเข้ามาครับไม่เป็นไรครับ นะครับข้างหน้าเขาเบรกนะครับเราก็เบรกตามนะครับ มีมอเตอร์ไซค์อยู่คั่นกลางระหว่างเรากับคันข้างหน้าเราก็ต้องดูนะครับว่า เราก็ต้องเบรกเผื่อมอเตอร์ไซค์ด้วยนะนะครับ นะครับบางทีเพื่อนๆมือใหม่นะครับยังไม่รู้นะครับเบรก กระชั้นชิดนะครับอาจจะไปชนมอเตอร์ไซค์ได้นะครับมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอีก object หนึ่งนะครับ เป็นวัตถุวัตถุหนึ่งบนถนนนะครับเรา ก็ต้อง ระวังให้ดีครับ อ่าข้างหน้าเขาเบรกกันหมดเลยนะครับทั้ง เลนเราแล้วก็เลนขวานะครับเขาเบรกนะครับอ่ามีแท็กซี่พี่แท็กซี่เข้ามานะครับเปิดไฟเลี้ยวเข้ามาโอเคปล่อยเข้าไปครับเขาอยู่ด้านหน้าเต็มคันนะครับอ่าโอเคให้เขาเข้าไปครับ แล้วก็ขับตามไปเรื่อยๆครับ ด้านหน้าเหมือนจะมีรถกลับนะครับอ่าโอเคเราให้เขากลับรถนะครับโอเคเราเบรกให้เขาครับ เขากลับรถแล้วนะครับ ทางฝั่งขวานะครับเขาจี้จี้มานะครับฝั่งขวาเขาจี้มานะครับเพื่อไม่ให้รถไปนะครับ เพื่อเขาจี้บังให้เราเราก็ไปครับเราก็ตามไปนะครับ นะครับ โอเคนะครับ ขับตามไปเลยนะครับ เพิ่มความเร็วด้วยนะครับ ข้างหน้าเขาเร็วยังไงเราก็ต้องเร็วตามนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับโอ้พี่ เขาเร็วผมก็ยังไม่ชินเอาเราก็เอาเร็วที่เราทำได้ก็พอครับ นะครับแต่เราอยู่เลนกลางอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไรครับ เราก็ขับของเราไปเรื่อยๆครับ ดู ดูเลนของเรานะครับ ว่ามีการเบรกไหมด้านหน้านะครับมองไปยาวๆครับเขามีเบรกนะครับเราก็ชะลอนะครับเท้ามารอที่เบรกนะครับ อ่าโอเค นะครับขับตรงไป นะครับดูถนนซ้ายขวานะครับ ดูอ่ะด้านหน้ามีไฟเขียวด้วยนะครับไฟเขียวมีทั้งไฟเขียวและไฟแดงด้วยนะครับมัน มันคืออะไรนะครับ ถ้าไฟเขียวนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วไฟแดงนะครับอยู่ทางฝั่งขวานะครับนั่นหมายความว่า ฝั่งขวายูเทิร์นนะครับ หรือเลี้ยวขวาเนี่ย ก็ติด ก็ติดไฟแดงไปไม่ได้นะครับแต่ถ้าตรงไปนะครับเป็นไฟเขียว ก็ตรงไปครับแต่ทีนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เราจะเลี้ยวขวานะครับ เราเปิด ไฟเลี้ยวขวานะครับ มองดูนะครับอ่าไม่มีรถมานะครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวานะครับค่อยๆเลี้ยวไปครับ อ่าโอเคเข้ามาในเลนนะครับคืนพวงมาลัยนะครับ ตรงไปนะครับ ทีนี้เราก็ตรงไปเลยครับ เลนฝั่งซ้ายเขาน่าจะตรงไปนะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ เราต้องเข้าไปชิดขวานะครับ นะครับค่อยๆไปครับ อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาเลยนะครับ เราเข้าขวาเลยนะครับ มองดูกระจกข้างครับอ่าไม่มีมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บตรงไปนะครับ เราก็เลี้ยวขวาไปเลยเอ้ากลายเป็นไฟแดงซะงั้นนะครับเราก็เบรกครับแตะเบรกครับ ค่อยๆแตะเบรกค่อยๆไหลนะครับ ไม่ต้องแตะเยอะครับ เรามาไม่เร็วนะครับ เราค่อยๆแตะนะครับ แต่พอให้รู้ว่าคันหลังเราแตะ อ่าแตะพอให้รู้ว่าคันหลังเนี่ยให้เห็นไฟเบรกของเราก็พอครับอ่าพอเข้าไปใกล้ก็อ่าค่อยๆเบรกขึ้นอ่าพอใกล้ๆหยุดแล้วก็เบรกอย่างนี้ครับจะได้เบรกนุ่มๆนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือการขับรถนะครับ ตอนกลางคืนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ เป็นประสบการณ์นะครับ เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการขับรถตอนกลางคืนนะครับ ในเขตชุมชนนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ลอง เพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วก็ลอง ดูแนวทางนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ ได้ได้ขับรถตอนกลางคืนนะครับ ก็ จะได้เป็นประโยชน์นะครับ ได้เป็นประสบการณ์แบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งนะครับ ข้างปุ่ม Subscribe นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ